ครับหลังจากที่เราได้สูตรชี้บนกันเป็นที่เรียบร้อยเสร็จไปที่เรียบร้อยนะยี่สิบห้าตัวแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะมาลองนำให้ท่านมาดูสูตรชี้ล่างนะครับว่าชี้ล่างงวดนี้จะมียี่สิบห้าตัวจะมีตัวไหนบ้างตัวไหนจะเป็นพระเอกตัวไหนจะเป็นตัวรองนะครับตัวไหนจะเป็นนางเอกมาดูกันนะครับมาดูกันเน้นๆชัดๆกับอาจารย์แก้วตอนนี้ก็เริ่มเปิดตำราหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็วันนี้เห็นบอกว่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาให้นะครับเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งที่เรามานะครับงวดนี้จะมาตรงหรือจะมาเบี้ยวก็มาดูกันนะครับอ่ะไปติดตามชมกันดีกว่ากับอาจารย์แก้วนะครับก็พูดมาพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับท้ายลอตเตอรี่ ท้ายสองตัวลอตเตอรี่ ครับ
ท้ายสองตัวลอตเตอรี่
เลขครับ งวดวันที่หนึ่งกคครับ
อืม
หกสี่
อืม
นะครับ นะครับ
เลขท้ายชี้ล่าง
ครับ เลขท้ายชี้ล่างหลักสิบนะครับหลักสิบนี่เราใช้ นะครับเอาหลักสิบนี่คือ ใช้หลักสิบ บนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับอืมมาหานะครับได้สิบ หลักสิบ หลักสิบนะครับตัวนี้หลักสิบ สิบล่าง นะครับ เลขท้ายลอตเตอรี่ นะครับ เท่ากับสามสี่ห้า หก เจ็ดนะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่คือ นะครับ หลักหน่วยก็ได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองครับอ๋อมันจะท้ายครับ ก็ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เอามาเช็คความพร้อมดูนะครับ ตัวนี้ เราก็จะมาใช้ความนะครับเช็คดูนะครับ ว่าการเดินของเลขมันเป็นยังไงบ้างนะครับจัดเดี๋ยวจัดระเบียบให้ ยี่สิบห้าตัวก่อนครับ เก้า สามศูนย์สามหนึ่ง สามสองนะครับ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองครับ ห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง ก็หกแปด หก เก้า หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ วิธีหาเด่นเรามากระทบก็ใช้เด่นตัวนั่นแหละครับ เจ็ด แปดห้านะครับ ตัวเด่นนะครับ แต่ตรงนี้ล่างผมชอบห้าครับ ครับ ก็ จากนั้นก็ยี่สิบห้าตัวนะครับจะมาคัดนะครับ ผมคัดนะครับครับ
คัดให้เหลือเก้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
คัดเก้าตัวครับ ตัวนี้นะครับ
หกแปดหกเก้า
ครับ แปดหกเก้า ห้าเก้านะครับ ห้าเก้า สามเก้านะครับ แล้วก็มี หนึ่งสองสามสี่นะครับ ตัวนี้รู้สึก สามสี่ห้านะครับชอบห้าสองนะครับ หลักห้านะครับ ห้า ห้าแปดตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ หลักห้าห้าหนึ่งห้าสอง หลักเจ็ดหลักแปดนะครับแปดก็ชอบอีกตัวหนึ่งคือ เก้า เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับตัวนี้ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ แปดนะครับ ครับ เก้าตัวนะ
เก้าตัว
อืม
มีตัวไหนบ้างครับ
ครับ ได้นะครับตัดออกมาเก้าตัวคัดออกมานะครับ สามเก้า สามหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสองนะครับ หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับเนี่ย คือเก้าตัวนะครับที่คัดออกมา
อืม
คัดตัวเด่นๆออกมาแล้วเก้าตัว
ครับเด่นคือเก้าตัวนี่แหละนะครับอืม
มีสามเก้าสามหนึ่งห้าแปดห้าสองห้าหนึ่ง
ครับ
หกแปด หกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับ
ครับ อาจารย์แก้ววงยัง
ตัวนี้คือชอบห้านะครับสำหรับเลขนะครับเลข
ชอบหลักห้า
อืมเพราะว่า
ท้ายสามสองตัว
ทำไมอาจารย์แก้วชอบห้าทำไมอาจารย์แก้วไม่เลือกแถวห้า ก็เลยงงครับ
แถวห้าเพราะว่าบางทีนะครับมัน ตัวชอบเนี่ยบางคนก็อาจจะชอบแต่ว่าผม การคัด เก้าตัวถ้าลากห้าไปมันก็ตัวอื่นมันก็จะไม่ได้ไปด้วยตัวที่ชอบตัวที่ไอเนี้ย
ครับ
มันก็ไม่ได้นะครับแต่ความจริงก็ อ่าบางคนชอบห้าก็ เล่นหลักห้าไปเลยอย่างนี้ง่ายนะครับ
นั่นหลักห้า
แต่บางทีผมก็เออเก้าตัวแต่ผมก็ยังมีตัวที่อยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็คัดมาเก้าตัวนะครับ
ครับ
ก็จากนี้ผมก็จะใช้นะครับ คลิปหน้าผมก็จะหาตัวมาตัดนะครับ
ครับ
เอาหลัก เอาเลขดับมาตัดเอาเลขหลักมานะครับ ตัดให้มันเหลือน้อยตัวลงนะครับ
อืม
ก็ มันก็เป็นแนวทางครับเพียงแต่ว่าเอองวดตัวนี้เก้าตัวเนี้ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะครับ
อืม
ลุงแก้วชอบไหนเป็นพิเศษไหมหรือยังก่อน
ความชอบเป็นพิเศษนะครับผมน่าจะ
เอาสักตัวหนึ่งนิดหนึ่ง
ชอบตัวนี้ครับ
เออเออเอออ่านี่แหละตัวนี้แหละ
ครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้อ่า
ครับ เป็นพิเศษหน่อย
จัดไปได้เลยครับแต่ว่าอืมมันก็ห้าในนี้แหละครับในโซนนี้แหละง่าย
ห้าแปดกับหกเก้า
อืมอืม
ครับ
ทั้งหมดก็อยู่ในนี้นะครับ
ครับ ทุกอย่างมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับมันเพียงแต่ว่าของเหล่านี้มัน
ครับ
เป็นอ่า การคำนวณสูตรสดนะครับ
อืม
ครับ
บางทีอะไรมันก็เกิดขึ้นไปได้นะครับ
อืม
นะครับความ ทุกอย่าง
ครับ
นะครับบางทีท่านอาจไปแล้วลองดูครับเอาไปเสี่ยงทายดูอาจจะไปนอนหลับ ฝันดีก็ได้นะครับฝันอาจจะ
อืม
ไปเออเราเลขอาจารย์ให้มานี่มัน เนี่ยเราอาจฝันอืมตรงกับเราฝันไหมหรือยังไง
ตรงกับเลขเราฝันไหมเนาะ ครับ
ครับ เราไปเสี่ยงทายอีกทีหนึ่งนะครับครับ
ตรงกับที่เราชื่นชอบไหม ครับ
เพราะเลขตัวนี้มันก็อย่างว่านะครับเป็นการคำนวณสูตรสดนะครับ
อืม
ก็มีบ้างนะครับผิดได้มาได้นะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ แต่ถ้าว่ามันถ้ามาก็เข้าจังๆเลยครับไม่
อืม ไม่
เชื่อว่าอืมมัน ไม่แทบจะไม่ต้องกลับเลยแหละถ้าจะเข้า
อืม อ่าอยากให้อาจารย์แก้วกล่าวถึง
ครับ
เอฟ ซี ทั้งหลายที่ดูอาจารย์แก้วนะครับ
ครับ ความจริงก็อยากให้ เอฟ ซี ได้นะครับสองงวดนี้มันรู้สึกว่ามันเฉียวไปเฉียวมาอยู่นะครับ
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันแต่บางคนนี่ก็โทรมาตอน อ่าวันหวยออกนะครับ
อืม
บอกว่า ผมก็ บอกตรงๆนะครับบอกว่าแปดหกสองอย่างเดียวแปดหกสองมีแต่แปดหกสอง
อืม
ครับ
เฉียดไปแต้มหนึ่ง
อืมผมก็ชอบ เพราะจังหวะมันอืมผมก็ลงมันก็ดูแล้ว มันก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันจังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะเหมือนกันบางที มันชอบหกอยู่ครับแต่ว่าหกเนี่ยได้บางคนเขาก็ได้เลขวิ่งครับวิ่งเขาก็วิ่งอยู่เขาโทรมาถามเลขวิ่ง
อืม
วิ่งเขาก็ได้ไปบางคนก็ชอบวิ่งนะครับ มันก็เป็น เขาเรียกว่า ยังไงครับของไม่มีรากมันก็มัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับตัวนี้มันก็อยู่ที่จังหวะ
อืม ครับผม
ครับผม
อ่า วันนี้ก็ผมนะครับจาก
ครับ
ประวัติวันวินนะครับ ก็ขอบคุณ
ที่ให้มาก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไป
อืม
อันนี้เอานะครับ อยู่ที่ท่านว่าจะมีอันนี้ดูอาจจะได้ฝันดีหรือ
อืม
นอนหลับฝันดีฝันตรงก็เอออาจจะอืมเสี่ยง ซื้อลอตเตอรี่เยอะไปหลายใบหน่อยนะครับถ้า
อืม
รู้สึกว่าอาจจะในเก้าตัวนี่ท่านยี่สิบห้าตัวนี่ท่านชอบตัวไหนท่านก็อาจจะ เอาไป เลือกหาเอาไปจัดได้นะครับตัวนี้มัน
ครับ
ต้องใช้ใน ความ สติพิจารณญาณในการ เลือก
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเลขนี่มัน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ โอเคครับ
อืม
ก็ขอบคุณใจแก้วครับ ครับก็ให้กันไปแล้วนะครับ
ครับ
ให้กันไปแล้วกับ ยี่สิบห้า ตัวกับสูตร ชี้ล่างกับชูชี้ล่างนะครับ อ่า หลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบ ห้า ก็คือเด่น ห้า เรียง ห้า ไปเลยนะครับ ยกเรียง ห้า ไปเลย บางคนชอบเด่น แปด ก็เรียง แปด กันไปเลย บางคนชอบเด่น เจ็ด ก็เรียง เจ็ด กันไปนะ ก็จับคู่จับนี่ดูนะครับ ก็ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกัน บางคนฝันเห็นผี บางคนฝันเห็นเต่า
มาแล้วนะครับ
บางคนฝันเห็นหนอน
มาอีกแล้ว
แล้วแต่ตัวท่านจะฝันเห็นอะไร
สอนชี้ลงข้างล่าง
แล้วแต่ตัวท่านจะทำบุญด้วยอะไรมาก่อนนะครับ บางทีทำบุญเยอะก็อาจจะได้ถูกหวยเยอะหน่อย บางทีอาจ ไม่ค่อยได้ทำบุญก็อาจจะผิดหวยเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์แก้วนะครับที่เปิดโอกาสให้เข้ามาอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากฝังนะก็ติดตามผลงานของอาจารย์แก้วนะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
วันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณอาจารย์แก้วมากครับ ที่อนุเคราะห์ในการในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ